สวัสดีค่ะกอนสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ น้องๆของเรา รอทานข้าวเนาะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ รอกินข้าว <laughs> เอาเสียงหาย <laughs> ในวันที่ถ่ายทำวิดีโอนะจ๊ะก็คือวันที่ 7 เมษายน ปี 2568 นะจ๊ะ รอกินข้าวนะจ๊ะ แฟนก่อนต้มปลากินนะจ๊ะ หมาอยู่นี่มากินข้าวแล้วจ้ะ <laughs> บ่มากินหัวอาหาร <coughs> นี่จ้ะ รอพ่อของเขาทำข้าวให้เนาะจ้ะ ฝนโอ้ย กว่าสิได้กินกับป้อนกันอยู่นี่แหละจ้ะ นั่งป้อนกันซะก่อน <laughs> นั่งป้อนกันซะก่อน อีกตัวก็เก็บขาแล้วจ้ะ เบิ่งแหน่สามขาเลยจ้ะ สามขาตัวที่อยู่ใกล้ๆแฟนก่อนน่ะสามขานะ เพิ่นเก็บขา
นี่ควาย ย้อนย้อนบ่ได้
จ้ะ ทำกับข้าวให้น้องๆนะจ๊ะ <laughs> ปลาตะไคร้ เอาไปบัดนี้
ไปเบิ่งหมาข่อยสิคาบกระโปรงแล่น
<laughs> ข้าวกับพวงแลนติ
มันฮ้อน
ท้องปลาเธอได้เก็บไว้ให้บ่
ยัง
ท้องปลามื้อนั้นแพปลา บ่อนบ่
เก็บอยู่
แม่ เตไว้ให้ลูกๆกินเลยติ ท้องอันได้ปลามาสามตัวมัน ให้ลูกๆเบิดสุดตัวเลยก็ได้ เอาเรียน <laughs> นี่จ้ะ ถึงเวลากินข้าวนะจ๊ะ ต้มปลาเนาะจ้ะ ต้มปลา โอ้ยจ้ะ กินอย่างอร็ดอร่อยเนาะจ้ะ ลูกไส้หล่า ใส่ตัวใดเธอวะ
เปลี่ยนกระโปรง
เปลี่ยนกระโปรง คาบกระโปรงก่อนติ จ้ะ กินข้าวนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศกินข้าวนะจ๊ะ ริมทะเล <laughs> ฮ้อนๆ เลยจ้ะ แฟนก่อนต้มปลาแล้ว ลางมื้อเขาก็คาบโป่ง <laughs> เฮ็ดให้เขาเซาฮ้อนนะจ๊ะ สิกินช้าแหน่จักหน่อยว่าอันฮ้อน ต้มปลามันจั่งแล้วว่าซั่นว่า จ้ะ ตัวน้อยๆ ก็แล่นไปสู่อันสู่มุม เพราะว่าเคยซื้อหัวอาหารมาให้แล้วบ่กินเนาะจ้ะ ซื้อหัวอาหารมาให้บ่กิน เพิ่นเคยกินข้าวเนาะจ้ะ เพิ่นเลยต้องกินข้าวตลอด หว่างช่วงที่ก่อนกลับไทยน่ะ ก่อนซื้อหัวอาหารมาไว้สองถุง ก่อนกลับไทย 6 อาทิตย์ หัวอาหารก็ยังเหลืออยู่ถุง <laughs> แล้วก็หมาผอมพร้อมบ่กินหัวอาหารเนาะจ้ะ มันก็แล้วแต่เนาะจ้ะ หมาก่อนบ่กิน ก็เลยผอมเนาะจ้ะ บ่กินหัวอาหาร เพราะว่าไป 6 อาทิตย์เนาะ มันก็ต้องผอมล่ะเนาะ บ่มีไผเฮ็ดข้าวให้กิน เพราะว่าเขาติดข้าวแล้ว ว่าหมู่ก่อนเอาแต่ข้าวให้เขากินจั่งซี้นะจ้ะ บ่ได้ซื้อหัวอาหารเนาะจ้ะ ก่อนซื้อข้าว ก่อนซื้อข้าวมาหุงให้เขา แล้วเราก็ต้มปลา ต้มไก่ กระดูกไก่ ปิ้งไก่แหน่เนาะจ้ะ หรือว่ากับข้าวที่เรา <coughs> กินกับข้าวบ้านๆ เลยจ้ะ กินกับข้าวบ้านๆ บ่ได้มีอะไรพิเศษเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเหลือกินเราแหน่จั่งซี้นะจ้ะ คันเรากินบ่เบิดเราก็เอามาให้หมาจั่งซี้นะจ้ะ <coughs> นี่จ้ะ กับสองตัว สามตัวแล้ว มากัดกันแล้ว อย่ากัดกัน <laughs> กัดกัน โอ้ มื้อนี้กินข้าวโดนว่ามันร้อนเนาะ คันแม่นบ่ร้อนแม่นเบิดแล้วเด้จ้ะ คราวเดียว เลี้ยงนกพร้อมจ้ะ เลี้ยงนกพร้อม เบิ่งแหน่พู้นนะ นก <laughs> นกมากินข้าวหมา โอ้ย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะจ้ะ มาส่งกำลังใจให้น้องหมาของเราเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้กรสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะจ๊ะเนาะ พอได้ค่ากับข้าวให้น้องหมาอยู่จ้า